อาบู 7000 Make in Sweden หมุนขวา หมุนเรื่อยๆเลย หมุนขวา อันนี้ free spool free spool ก็ลื่น free spool มีกิ๊กเสียง มีกิ๊กเสียง มีเรียงสาย มี free spool มีเบรก เบรกก็ดีใช้งานได้ อันนี้คือรอกเอาไปลุยใช้งานได้เลย สภาพภายนอกก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานมาอย่างโชกโชน สงสัยว่าจะกินปลามาเยอะ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกรอกผีสิงนะฮะ มีเรียงสายนะฮะ มีกิ๊กเสียงนะฮะ แล้วก็มี free spool นี่ free spool หมุนขวานะ หมุนขวา เนี่ยหมุนขวา ใช้งานได้ทุกระบบสมบูรณ์ มีข้อเสียอย่างเดียวคือเปื้อนเปอะ แล้วก็มีริ้วรอยจากการใช้งาน เพราะมันเป็นรอกมือสอง เอาไปลุยใช้งานได้ ตกทะเลดีจังเลย อย่างเงี้ยลงทะเลได้เลย ไปจิกไปเจ๊กได้เลย อัดบึกก็ได้ตรงเนี้ย เบอร์ 7000 นี่ใหญ่ โอเค หมุนขวานะครับ